ครับตอนนี้อยู่ผมในเกม มายคราฟมินิเกม อยู่กับผมวูดดี้แมนเชสเตอร์นะครับ
ข้าจะจัดการสีแดง
อยู่กับน้องใครบ้างครับ
เออไม่ใช่ข้าจะ
สกายสีครับว้าวผมเป็นเบน
ข้าจะจัดการ
ครับผม
เทนครับ
สีน้ำเงิน
ผมอยู่สี
สีน้ำ
อ่าแดงนะครับ น้องผมอยู่สี
ผมอยู่สี
เหลืองแล้วก็สี
เหลือง
เขียว
ว้าวฉันคือเบนเทน
หลาน
มันเป็นเบนเทนครับ
โมเมนเบนเด่นครับพี่เต้ครับพี่เต้ครับ
กับแซม กับแซมครับ
พี่เต้กับแชมป์ครับ
เออ ด้านนี้ไอ้สร้างสร้าง
บอสั่ง
อิดว่าเกิด
เออ
ตอนนี้มันเกิดอยู่ดีล่ะ
เออเกิดเดี๋ยว
เกินหน่อยๆนี่ทนนี่อะไร
คอยว่าการเตียงให้มันมาเลยการไปก็เท่านั้น
มาคักวะ แม่ละ
การไปก็ทุบได้ทั้งเก่า
อุ้ยบักนี่ได้ ไทย
ได้โพด
เอ้ยเพื่อนข้ามันได้ดับเหล็กแล้วแป๊บเดียวอ่ะ
แต่การไปก็ทุบได้ทั้งเก่าแม่ล่ะบอกจังสิไปกลางจะดีกว่า การเตียงไม่ได้เล่นจักเทียเลยไหม ข้าแต่การเตียงไม่ได้เล่นเลยไหมล่ะ ไม่ได้ออกจากฐานเลย
โอเค
ไปเล่นไปนั่งไปไปเอาหน้ามันมา
อืม ไหนล่ะยาย สอบวันที่สอง วันนี้ซื้อน้อยใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวอุดหนุนไม่หรอก
ให้ตรงข้างล่างให้มันเป็นการระบาย
ใจมาฐานไอ้ายไหม
ฮะ
มาฐานไอ้ายเลยป่าวะ
เอออย่าง
ไอ้ายเสียเอาขึ้น
ว่าหนาบ่ไปเมื่อไหร่ไปสีน้ำเงิน
เอาสีน้ำเงินคือมาไวแท้
ต้องอยากมากนะ
เอาสีน้ำเงิน
แตก
เอามันมาตอนไหนมันมาตอนไหนวะ
ตุ่ม ขอรับประทานอาหารแป๊บหนึ่งนะครับ
เอาสีน้ำเงินมาตอนไหน เอาเดินสีน้ำเงินไหมเอา
ตายไป
แตกแล้ว
สีเขียวแตก
เรียบร้อยท่าตายแล้ว
กูมันหนาว่าเลยเว้ยเอ้ยโอ้อยากตก เว้ยเอ้ยจัดเอ้ย
ตายแล้วครับสีเขียว
พ่อเอ้ย แม่เอ้ย ไปเบิ่งกัน
เอาสีเหลืองก็แตก หี
สีน้ำเงินน่ะล่ะมันไปทำลาย
ปฏิบัติการทำลายเตียงรับครับ
สีสีสีเหลืองสีสัว นั่นล่ะสีน้ำเงินมันจองสะ
มือสีน้ำเงินมันท่านมันท่านติดตัวมาถะ
<coughs>
ไอ้ขวย
มันยังทั้งอากาศได้พี่อย่าลืม สีแดงต่อไป
สีกูมันต่อไปกลางยังไม่ถึงแต่มันก็กระโดดมาถึง ไปเลย กูจะขาดที่นี่
ไม่มีใครมาทานข้าได้ง่ายหรอกไอ้หนู
สีอะไรสีไหน
<laughs> สีแดงครับ
เราจะเป็นสีน้ำเงิน
บอกหมด ขอกินขนมแป๊บหนึ่ง ขนมบ่นี้มา
บอกแกเล็กบอกแกเล็ก
เฮ้ยอันนี้มันกำลังสิโหลด ดันยังวะ บ่แม่นดานบานดอกติ
ป ปฏิบัติการทำลายสีน้ำเงิน
ตายเด้อ
สีน้ำเงินบ่แม่นสีอ้ายบ่แม่นติ
อืม
เอ้าแล้วอ้ายไปบุกสีมันอ้ายบ่
ไอ้ไปบุกกันเลย
ยัน เอ้าอ้ายบอกว่าไปบัตรการทำไม
โอ้ยพอเด่นเลย
สีแดงสีแตกล่ะแล้วว่า
ทีมสีสูแตกแล้วบ่
แตกเร็ว
หึ อืมบ่แตกบ่แตก ที่อ่านมันเก่ง
แตกแท้
อีกแล้ว บ่เล่น เต้ก็เป็นพี่เต้แล้ว
หน้าจอดับว่ะ
สวัสดีครับผมเต้เอ็กซ์ไฟเยอร์นะ นี่สิตาย
ไฟเยอร์
ขออภัยครับหน้าจอดับนะครับ
เย้เองตายยัง
สีน้ำเงิน มันกันเตียง
ไปบ่มีผีแอกคือกาไปเลยนะ
เอาบอกพี่ยังตก สีเหลืองตายแล้วบอกพี่ออกมาแล้วเฮ้ยเคโอเคนั่นตกลงมาแล้วพี่ข้างหลัง
แล้วผมก็วิ่งมาแล้ว
พี่ข้างหลัง
ไหนสีน้ำเงินอยากเห็นว่ะ
ไหนครับ เต้เต้หายไปไหนครับ
ไหนไหนไหนนี่
<coughs>
เอาเดินไปไปตรงเอ้ยอันนั้นกำลังโหลดอ้าย นี่พี่ดูตัวข้าหน่อย
เห็นแล้ว
ไหนหันมาดูดิข้าอยากเห็นตัวเอง
เต้ก็ขากันเนี่ย
เฮ้ยสวัสดีฉันตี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 
ตีไม่ได้
อือหือเยี่ยมครับทีมเราสามัคคีมากต่อสูงดีดีดีผมชอบผมชอบ สีอ้าวสีน้ำเงินแตกเหรอ ชนะนี่หว่า สีเหลืองไปจัดการมันเหรอวะ
สองทีมสองทีม
เอาสีเหลืองเขาได้ตายเลย
ตายแล้ว
ฮั่นเหลืออยู่บักหนึ่งอ่ะ
แตกแล้ว
เกมเทมนี่
มันท่านได้ตายเนาะสีเหลืองมันไปตีเตียงเขาอยู่
เออ
ใครวะ
แม่สองทีมไปแม่สองทีม กำลังสิโหลด
ถ้ามีโอกาสจะอยู่ต้องกัน
อืมสามคนมีโอกาสอยู่เร็ว ผู้ใดผู้หนึ่งถึงอยู่สินะ
เฮ้ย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 ไม่ได้อยู่สิ
บ่ให้เขาบ่ให้เขาบ่ให้เพื่อนเขาบ่ให้บักสตีฟเขาเออเออเฮ้ยปกติมันติดไฟมันจะใส่ว่าเอียเหล็กแหม่พี่ข้างหลังต้น
อ้าว
มาครับเราจะไป
กลางๆ พี่ นั่นนั่นนั่นข้างๆเองอ่ะ
ทำลายสีน้ำเงินเลยนะครับมันตายแล้วเราก็ต้องต้องไปจัดการมันเลยนะครับ
เอามันหายไปไหนวะเออวะ อ๋อมันเข้าไปในสองทีม
สีเหลืองยังไม่ตายเหรอ
มันวิ่งมาวิ่งมาแล้วมันก็กด สงสัยมันเล่นอันนั้นมั้ง
ผมนึกว่าสีเหลืองยังไม่ตาย
ไอ้วุฒ
หื
มา
ไม่อย่างพูดหนึ่งสีชนะไหมนะ
ไอ้อูสีสนาอะไรแม่ เอ้าโหลดบักลายปาด
อุ้ยนาทีเดียม
<laughs> คนหลายขนคนหลาย
โอ้ยยางตก ขอโทษครับไม่ดูทางเอง
ใช่
ไม่เป็นไรไปตัวเปล่าเนี่ยไปทุบตกจะหายดู
ใครไอ้ยางตกอินเด
ซีซี
พูด
ใช่มันเป็นแบบศูนย์ศูนย์ก็คือหนึ่งหนึ่ง
อย่างอ่ะศูนย์ศูนย์
แบบซีซี
ศูนย์ศูนย์หนึ่งหนึ่งอย่างมันวะ
เด้อเด้อเด้อเอ้ย
เออเพชรตีวะ
ไอวด
สวัสดีครับผมเตเอ็กซ์ไฟเออร์นะครับ
สวัสดีครับผมอยู่กับ
เค อาร์ เค Channel ฮะ
แล้วก็ผมตอนนี้ผมอยู่กับ เตฟินไฟเยอร์
เค อาร์ เค Channel ฮะ Channel
แป๊บเดียวเดียว
เขียวมันก็ยังไม่ตายหมดนี่หว่า
แป๊บเดียวเดียวเลยบ่
เค อาร์ เค Channel ฮะ
ชาแนล ชาแนล
มาครับเราจะไปทุบมันนะฮะ
แป๊บนึงโหลด
ข้าเห็นตั้งนานแล้วเฮ้ยฉัน
อะไรวะมันมาข้องดินข้าเนี่ย
ตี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 
ฉันมาแล้ว
เฮ้ย
ตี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 
ถ้าจะเอาออกมันทำไมมันรัดขึ้นอ่ะ
ตี ตีตีตีโอ้โหโดนโอ้โหโดนซอยกลับบ้านเลยฮะ
ฉันมาแล้วฉัน
มาหมด
นี่ยังอยากเรียนก็เรียนไปเปียง
ที่ไปแตกไป
ราคา
อืม
ราคา
ระดับทีมไอ้มาแตกกว่านี้ไหม
เออ
ออกซิเดียม
แตกไป
ที่
อุดเตียงเว้ย
หาออกซิเดียมอุดเตียง
อืม
เอาไปใส่ออกซิเดียม ได
โมโห
ไดออกซิเดียมอุดเตียง นี่บอกออกซิเดียมน้ำมันอ่ะยังก็ บล็อกอ่ะบล็อกที่อยู่ในนั่นเอ
<coughs>
ดีเอ็นนั่น
ดีเอ็นพอตท่อ <laughs> ใช่ไหม
ดีเอ็นพัทโท น้ำมัน เอที่ไว้คืนชีพมังกรไม่ใช่เหรอ F I L L เออเผลอไปกดเข้าไอ้นั่นซะเลย นี่ข้าเผลอไปกดเข้าอ่ะ
ไหน ใคร
สีแดงอยู่กลางเหรอ
ทับล็อบบี้ให้หน่อย
ฮะ
ถ้าเข้ามาเฉยอ่ะ อยู่ดีๆมันก็เข้ามา
น้ำเงินมันอยู่ฐานครับเราต้องไปจัดการมันเนี่ย
โอ้ยเอ็งเอ็งทำไม่ขายนั่นแม่ขายหน้าขายตา จะขายหน้าข้าไปแล้วออกไปทำไม
สีเขียวอยู่ฐานใช่ไหมเดี๋ยวเราไปหา
เสียงยังมันยังซื่อๆ ปล่อยแล้วพี่ผมอ่ะเดี๋ยวแล้วพี่ข้าขอไปหาข้าก่อน เฮ้ยยาฮูทหารไปทหารไปเดี๋ยวข้าขอเล่นข้าขอเล่นหน่อยแป๊บนึง
ฮึบ โอ้โหโดดถึงด้วย
กีวิช้ำเดินแซงไป
มึงทำอะไรเหรอทำอะไรเหรือหนูสีเขียวเหรอสีเขียวคิดว่าเก่งเหรอ
สีเขียวสี
ตายไป ตายไป
ชนะแล้ว
เย้
อันนี้ก็ต้องโหลด
เร็วๆแม็ก
ชนะครับผม
อันกลางคือเก่าได้
เอ้ยอันนี้อันนี้ไออันนี้บ่เอาอันกลางเอาอันนี้ดีกว่า
อันกลาง เออเอาเลย
นี่นี่นี่แบ็คนี่
เออเข้าไปเข้าไป
เขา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 
เข้าแล้ว
เขาเขาแล้ว
เขาแล้ว
ผมอยู่สีแดง
กับพี่อยู่สีเขียว
เอ็กเอ็กอยู่สีชมพูเออไม่ใช่
อายุสีแดง
ไอายุไอายุตรงไปสีชมพูมันวะสีแดง
นี่ไหม เออ เยี่ยม
อะไรสีแดง
เนาะ อยู่สีส้ม
ที่สีส้ม
พี่สีอย่างก่อน
เขียว
เขียวเดี๋ยวพี่เขียวแท้
แตกแตกก้อนมือ
ต่ออีกสักตาหรือเปล่าครับหรือเวลามันจะไม่พอวะ
สิบห้านาทีอ่ะ
อืมไม่น่าจะพอนะ
เอาเป็นว่า
ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ไอซีออกใจออกแท้ แล้วก็